สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ตอนนี้เราขึ้นรถเมล์มาแล้วนะ เราจะไปวัดทองกันจ้ะ เราขึ้นรถเมล์สาย 204 ขึ้นมานะ จ้ะ นี่จ้ะ ค่ารถเมล์ที่นี่นะ ผู้ใหญ่ 230 เยน เด็ก 120 เยนจ้ะ ตอนนี้เรามีตั๋วที่ว่าได้รับแลกมาจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ สถานีรถเมล์บางที่ในญี่ปุ่นนะจ๊ะ บางสถานีจะอยู่ข้างล่าง ชั้นใต้ดินจ้ะ เพื่อที่ว่าให้ผู้โดยสารที่มาจากรถไฟสามารถเดินมาขึ้นได้เลยจ้ะ และระหว่างแต่ละสถานีเนี่ยเขาจะไม่มีการเดินผ่านแต่ละเลนมานะ เขาจะเดินกลับไปทางเดิมแล้วลงชั้นใต้ดินแล้วขึ้นมาใหม่จ้ะเพื่อนๆ นี่แหละจ้ะ อำนวยความสะดวกให้คนปลอดภัย เดินทางปลอดภัยจ้ะ นี่จ้ะ รถเมล์ที่ญี่ปุ่นนะ จะขึ้นประตูกลางนะเพื่อนๆ และลงประตูด้านหน้าจ้ะ นี่จ้ะ เป็นตัวเมืองเกียวโตนะจ๊ะ เรากำลังจะเดินทางไปวัดทองจ้ะ นี่คือเวลาจะลงให้กดปุ่มนี้นะ ปุ่ม stop จะมีทุกที่เลยนะ นี่จ้ะ มีทุกเสาด้วยเพื่อนๆ นี่จ้ะ ภายในเมืองเกียวโตนะจ๊ะเนี่ยเพื่อนๆ ญี่ปุ่นก็ทำอย่างนี้นะ เพื่อที่ว่าให้คนมาเที่ยวประเทศญี่ปุ่นนะเพื่อนๆ สมมติว่าเรามาลงสายเราซื้อตั๋ว Japan 7 Day ใช่ไหม Japan Rail Pass นะเขาจะแถมบัตรให้ไปเที่ยวเมืองประวัติศาสตร์ เช่นเกียวโต โอซาก้าอย่างเงี้ยขึ้นรถไฟรถเมล์ฟรีจ้ะเพื่อที่ว่าให้คนไปใช้จ่ายเงินในเมืองต่างๆได้นะจ๊ะเพื่อนๆ เป็นการอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวและส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศจ้ะจ้ะ
The next stop is
จ้ะ ราคาโดยสารนะผู้ใหญ่ 230 เด็ก 120 จ้ะ รถเมล์ที่นี่ติดแอร์ทุกคันนะเพื่อนๆ ใช้ระบบไฟฟ้าจ้ะ เป็นการลดพลังงานโลกร้อนนะ จ้ะ สะอาดสะอ้านมากเลยรถเมล์เขานะเพื่อนๆ เกียวโตนี้เป็นเมืองหลวงเก่าของประเทศญี่ปุ่นนะเพื่อนๆ ซึ่งมีอายุนานเหมือนกันจ้ะ วัดที่เราจะไปนี่คือวัดทองนะ อยู่ข้างๆกับวัดเงิน ถ้ามีเวลาเจ๊จะพาไปเที่ยววัดเงินด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ จ้ะ นี่คือธนาคารโตเกียวนะ โทษทีเพื่อนๆ Bank of Kyoto จ้ะ โทษที ช่องแอร์ข้างบนนะ สามารถปรับได้จ้ะ ไม่ใช่ช่องยาวเหมือนบ้านเรานะ ปรับ ความเย็นของช่องแอร์ได้ จ้ะ สวยมากเลยเพื่อนๆเมืองเขา ก่อนจะถึงป้ายแต่ละป้ายนะ เขาจะมีการบอกเลยนะว่า ป้ายต่อไปคือที่ลงที่ไหน และสามารถเดินทางไปไหนได้จ้ะ เป็นการอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวหรือว่าผู้คนที่ยังไม่เคยมาเมืองนี้นะ เรื่องการแต่งกายของคนญี่ปุ่นนะ เป็นแฟชั่นโลกมากเลยนะเพื่อนๆ เจ๊เห็นแล้วแบบ สะดุดตามากเลยคือเขาแต่งตัวไม่แคร์ใครเลยอะอยากแต่งอะไรก็แต่งได้ขอให้ ไม่ให้น่าเกลียดเกินไปจ้ะ
教完发音，就会慢慢开始教。
是吗，姐姐？
问那么多干嘛？
朋友在问啊，小兰在问啊。
一七，这个一卖七菜。
เดี๋ยวพอใกล้จะถึงวัดเจ๊จะถ่ายให้ดูอีกรอบนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ ตามมาเที่ยวกับเจ๊นะจ๊ะเพื่อนๆ สวัสดีจ้า